ถามลุงเป็นน้อย ก็ว่าเป็นนาน บ่ใจสักงานทหารเก่ากิ้ง เหียนมาจากไหนเข้าไหลจะอิง เปิงกวนดีห้ำจอย เข้าหงหินสีบทมาห้อย แนวอ่อนอ้อย วิ่งวอน หำตุยไปเนื้อ บอกคิดกะสอน เจินใสไล่ฟอน ในยูทูบเจ้า ในยูทูบเจ้า